สมุนไพรอันอันนี้ก็ข่อยไปหาเก็บผักนั่นผักนี่มา
บักบวบ
ดอกแค อันนี้ผักอีหุ่ม ใส่จั่งซี้มันจั่งหอม สามสิบนาทีประมาณสามสิบนาทีหรือสี่สิบนาทีก็สุกสุกแล้วเด้อพ่อใหญ่รุ่นเนี่ย
โอ้ยความร้อนระอุเลยแม่ตู้
อันนี้นายหวนๆแล้ว
หอมห่วยห่วยเลยบัดนี้
หอมสมุนไพร
หอมสมุนไพรเน้นๆหนักๆเลยงานนี้แม่ตู้จัดหนักจัดเต็ม
แม่นเอาใส่อั่นตองกล้วยกินเลยบ่เป็นหยัง จ้าหวัดดีตอนเช้าเด้อจ้ามื้อนี้ พาพี่พาน้องมาอั่น ซ่อมมัน
สวัสดีครับวัยรุ่นครับ น้ำวัยรุ่นใส่เต็มองค์หมอกกอก อัน น้ำประปาน้ำบาดาล สูบใส่เต็ม กลับมามื้อเช้ายามมื้อเช้าแล้วจังได้ว่า โหงหมดทิพย์หมดแดนไหลลงกันหน้าพุ่น อัน สงสัยมันสิหัวเงานี่ล่ะนี่ เงาบักอันเงากล้วยเงาบักกล้วยพะนะ
ถอยถอยถอยนมเย็นลูก
ว่า หัวใส่น้ำหามอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวเปิดเบิ่งอีกขึ้น
ไปรุ่น
โอ้สิเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นหมองมันหัวแล้วเงากล้วยเห็นบ่
เงากล้วยกันเดี๋ยวนะ
โอ้ตาต้นกล้วยเอาหยวกเลยเถาะ
โอ้ยตัดกูกล้วยเอาอยู่ข้างใน
เอาหยวกเลยแกงใส่ไก่เลยเฮา
โอ้ย มันท่านนี่เป็นหยวก
แม่นบ่มันมีใบพื้นมันบ่
มีแต่ใบไงมันแล้ว ดู
นำหาสองมือสามมือมันก็เห็นหม่อง แก้ไขอัน ยังบ่ได้อยู่
พอดีได้สูบน้ำขึ้นมัน
กล้วยกล้วยมันต้นใหญ่เนาะจะว่าบ่
อ่าง
มันก็เกิดอันต้นน้อยน้อมขึ้นมาพุ่นน่ะมันแซมขึ้นมามันก็สิดันอันทอเจ้าตัว
เพราะว่า ตัดกันโค้งมัน
ตัดต่อโค้งๆออกมาไกลๆพี่เฒ่า
ตัดต่อตรง เดี๋ยวนี่เราไปเรื่อยๆค่อยดิ
เจ้าไว้ไสคั่น ตัดออกก่อนติพะยรุ่นบัดนี้
แม่นตัดออกสีเงินโค้งๆไปนี่ ให้มันหลีกงกล้วยไว้อยู่นี่
โอ้ยเสียดายน้ำเนาะ
โอ้ยบ่เสียดายเลยก็พูดหนึ่งสูบใส่ทั่วสิเต็ม
ได้ใจ
ไปถ้าอาบ
กันนั่นแล้ว
ซักเสียผ้าไปเถอะดอก
ซุมื้อซุมื้อ
ฮ้อนๆมากพอได้อาบอยู่ซื่อ ฮึมันแตกมันหักเนาะ
แตก ข่อยว่าแตกแท้
ดึงแก๊ก โอ้ยแตกเลยเลยครับ
<laughs> เอ้ามันก็ดังนั่นเนาะ
โค้งมันโค้งมันนี่นะ
คันแตกแตกมาใส่ซื้อต้นม่วงข่อยเพราะมันสิได้ซุ่มน้ำไข่แน่เนาะต้นหวานไฟนั่น
ถ้า วาย มันสิไม่มันแตกใส่หัวม่วงเลยมันสิมีเลขใส่แต่ว่ากินหัวม่วงอย่างนี้
จักเสียดายเนาะสนุกเสียดายน้ำ ต้นหวานไฟก็กำลังงาม
มันไปกินน้อยสิแล้วหวานใช่
ข้างหลังพญรุ่น แม่นจะถ้ากินหน่อไม้เพิ่นเอาไปกินนั่นแล้วมันสิบ่ออกหนท้องแหม แก้ยึงแก้หยังได้แต่กี้อั่น
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
แม่นเลี้ยงลูกมาน้อยน้อยแต่กี้อั่น สิเอาไปฝนแหม
ว่าแต่ลูกท้อง
แม่ท้องอืดแน่นี่
ว่าแต่กันเคาะเบิ่งต้องปุ้งปุ้งนี่แม่นเหรอวะติ
แม่นมากลนี่ล่ะ
หดหวานไฟเหรอวะติ
อันหว่านไฟนี่ล่ะ พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็สิเคยอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นก็อั่น ก็สิอั่นสมัยก่อนเนาะ
เคย แม่นซุมื้อนี้บ่มีหวานไฟแล้วแล่นเข้าหาหมอแคมแล้ว
มัน ก็ผู้ลางคนเพิ่นก็ใช้อยู่คือเก่าอยู่เดะพ่อใหญ่รุ่น
ยามจำเป็นยามฉุกเฉิน
แม่นเพิ่นก็ใช้อยู่หว่านไฟแก้ท้องอืดท้องหยังอั่น
คือบ่บู
เด็กน้อยอั่น
ซุมื้อนี้
กินนมหลายกินข้าวหลายห่าลางเที่ยก็ท้องอืดที่นั่นที่นี่ เราเอามา
จักหวานไฟบ่
มาฝนดีดีแล้วเอามาทาจั่งซี้ก็
บอกคนรุ่นใหม่ไปหวานไฟแม่บักหลามันสิบ่เรียนตำใส่คาพุ่นบ่
อือฮึ ก็สิรู้อยู่นั่นล่ะ
ยากอยู่ดิ
พาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นหว่านไฟ นี่ล่ะ หว่านไฟบางหันอยู่ไกลโพด มันแก้ได้หลายอย่าง
เป็นพัดโลก
แก้ท้องอืดแม่น
ป้องกันได้ฮอดปอบพุ่นแล้วเพิ่นว่า
เอาผู้ใดพาเจ้าว่าไป
เนี่ยนะ อ๋อมันแตะกี้เพิ่นว่าหวานไฟไล่ปอบเนาะข้อยก็ได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้น ตัวนี้งอใส่ต่อตรงของงอต่อตรงสอง
เอ้ตู้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งยอด บักบวบมาเก็บเอายอดบักบวบ พ่อใหญ่รุ่นค่าเฮ็ดอั่น หั้นอยู่ ยอดบักบวบงามงาม พ่อใหญ่รุ่นเลาคาอั่น เฮ็ดน้ำอยู่ เดี๋ยวให้แม่ตู้เก็บเอาก่อนเด้อจะไปใส่นึ่งปลา บักบวบ นี่ล่ะมันขึ้นอยู่นี่ล่ะข้าง เถียงหัวเราเถียงนาเรานี่ล่ะจ้ะ ยอดงามงาม เดี๋ยวแม่ตู้เก็บก่อน เดี๋ยวเราติพ่อใหญ่รุ่นคือได้ถมแล้วบัดนี้
เดี๋ยวแล้วนี่เฮ็ดซิกแซกออกไปนี่นั่น เดี๋ยว ซื้อนี่มานี่มานี่มานี่
อืม
โค้งมานี่มาเฮ็ดซิกแซกอยู่นี่ เปิดน้ำใส่เอาเด้ลองเปิดเบิ่ง
เด้
อยู่บ่ เดี๋ยวแยกออกไกลอยู่เดี๋ยวนี้ก็อยู่บ่ถึงติ
อืม ซิกแซกมานี่ติพ่อใหญ่รุ่น
แม่นซิกแซกมานี่ไปนี่โค้งมานี่เพราะว่ามันสิเลียดเงากล้วย
อืม
เดี๋ยวเราไฟจังกินกันเด้อ
อันข้อยหาเก็บผัก ว่าสินึ่งปลาเก็บผักได้หลายแล้วเดะได้กระถาดหนึ่งแล้ว
ดังไฟไปนี่
ดังแล้ว
เดี๋ยวเข้าเดียวแล้วก็ไปดอก ถ้าเขาเดียว
อยากเราได้พยรุ่น
อืมแล้วก็เอาตัวมัน
ตำเชียงเทศอัน
สิสวยก่อน สูตรสมุนไพร เน้นๆล้วนๆ
แม่นสูตรสมุนไพรอันอันนี้ก็ข่อยไปหาเก็บผักนั่นผักนี่มา
บักบวบ
ดอกแค อันนี้ผักอีหุ่ม นี่บักบวบบักน้ำ นี่ผักหบใหญ่พยรุ่น
โอ้ยพอหอมใหญ่ก็มาติ
แม่นกินได้
โอ้ยบ่ปันหมูซะติ <laughs> นั่น
<laughs> เห็นปานหมูเนี่ยมีแต่ผู้จ่อยๆ
เจ๊กเลย เอาลงมาใส่แน่ดอก
ใส่จั่งซี้มันจั่งหอม ใส่ข้างใต้นำ อันนี้อันห้องด้วยสมุนไพรเหรอเด้อ ใบหูดแหน่ หัวตะไคร้แหน่
นั่นแน่นี่แน่ใส่กันไป
แม่นไหมตัวเอาห้องใส่กันให้มันหอมตื้มกันไป
เอาบักบวบลงพร้อมเลยบ่นี่
บ่เอาใส่คนละชั้น
ติ
แม่น นี่ชั้นของผักเด้อไปรุ่น ผักนี่คือสิเอาอัน ลงมันก็สิอยู่คนละชั้น ปลาสุกผักก็สุกเพราะว่าปลานิลมันก็
ปลานิลบ่โดนดอก
แม่น
มันบ่ปุ๋ยว่าตาเขากินได้โลดตัวตะเก่าเพิ่นว่า
ปลาปลานิลสุกง่ายกว่าปลาคออยู่ปลาคอปลาดุกนี่ต้องนึ่งโดนๆปลา
ใช้เวลาจักหน่อยว่าติ
ผักเต็มซึ่งมือปืบเลย
อ่อนอันนี้
มีทุกอย่างผัก
ซุแนวแล้วแต่ผู้สิมักบัดนี้เรียกกินเอาว่าติ
แม่น ผักอยู่ถุงเฮานี่ล่ะ เต็มซึ่งเลย
ไป
ไปไปรุ่นเอาไปลงหม้อบัดนี้ข้างหม้อไว้แล้ว ไอหวนๆแล้ว เดี๋ยววางถาดกัน ซึ่งสองชั้น ใส่สมุนไพร
เฮ้ยไม่นี่ก็ได้
ตั้งไฟ เดี๋ยวไปยังรุ่นโอเตา
เลี้ยงเขาเลี้ยง อันนั้น
สามสิบนาทีประมาณสามสิบนาทีหรือสี่สิบนาทีก็สุก เพราะว่าปลานิลมันสุกง่าย
บ่โดนปานใดเลยติเอา
แม่นก็เร่ง
ลอยข้าวกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวแก๊สขึ้นจักหน่อย
สีเหลืองๆจักหน่อยมีตัว
แม่นเดี๋ยวสิเร่งให้อยู่ดอกไปรุ่น
มันจะ ส่งสีทองสีโบเวกแน่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเร่งให้คราวเดียว
ไก่สุกไปไก่สุกไปพะนะเสียงนกเอี้ยงว่า
<laughs> ว่าท่านสุกดอกนกเอี้ยงโอ้ยมายังไรจ้ะ
ฟังเบิ่งว่าบ่เสียข่อย
<laughs>
ไก่สุกไปไก่สุกไปพะนะ
ว่าท่านได้ถูกดอกนกเอี้ยงเอ้ยของก็ข้างหมอ
เว้ย <laughs> ฟังเบิ่ง
ธรรมชาติข้างนอกนกก็เลยเนาะ
อืม นั่น สุกไปไก่สุกไปพะนะ
แม่นบ่บ่แม่นบอกเลขเฮาติ
วายนี่มาบอกเลยฟันจนเฮียนขั้วยังบ่ถืออยู่สิมาซาดนกได้ติ
จักแล้ว
เออ ยาต่อมีตัวเอ้ย งวดหน้าจัดรถติ เป็นเมตัว พอยรุ่นว่าสิเอาถิ่มเด้พี่น้องนี่พานี่
สุกเหรอ
ก็เลยบ่เอาถิ่ม
ไม่ยัง
คิดไปคิดมา เห็นนั่นนี่ไหม เห็นนั่น ผ้ามัดหัวของลูก นี่สิแม่นของลูกเลยนี่
คณะพยาบาล
แม่นรุ่นสี่สิบ
แม่นของของแอดมินตั้ม
ก็เอิ้นดอกปีกสี่สิบเนาะ
แม่นเจ้าเจ้ามาแต่ใส่ไฟรุ่นใหญ่เฮียนมันเลยนั่น
ประมาณนี้ แม่นก็เลยว่าสิเอาถิ่มที่แรก
แม่น โอ้ถึงจังไดก็เจ็บมาอย่างดีรุ่นสี่สิบตัวนี้
ก็เลย มัดไว้ แม่น
แอดมินตั้มตัวเฒ่าจบรุ่นสี่สิบ
ก็ได้ ก็ได้กินไปแล้วเถอะ
เดี๋ยวเอาไว้
อีบุโดนที่เนาะ
แม่น
เปิดเบิ่งนะ เปิดเบิ่งนะเถอะโอ้
เอาพญารุ่นบัดเนี่ยพูดน่ะ จนว่าผักเป็นสีเหลืองแล้วพญารุ่นเปื่อยคักแล้ว
ไอหวนหวน โอ
เดี๋ยวเด้อ้ พอที่ยกปลาขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง นั่น
หอมสุกไปแล้วเถอะ
นั่นไอ้หวนๆน่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมืด
ลุกเลยเด้อพญารุ่นเนี่ย
โอ้ก้มห่อนลูกอุเลยเมตู้
ไอ้แม่นไอ้หวนๆแล้ว สุกคักแล้ว
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
พอดีเลยเถอะ ผักสุกไป
ว้ายฝุ่นจนมาเปื่อย
เปื่อยเอาเอาเถอะเตรียมทาโป่งกัน
แม่น เอา ปรุงเนาะ
อืม
เอาพญารุ่นบัดนี้ อืม ไป
ไป
สองสั้นไปเด้ซึ่ง เอา เขากับหยังล่ะ
ยังลูกสาวโทรมาติแม่ตู้
แม่น
อืม ตัวตัวมากินหนึ่งปลาเด้อตัวตัว
มันหนึ่งปลาเด้อ
เป็นไงลูกสบายดีบ่อยู่พุ่น ว้ายคือวางสั่นเว้ยอยู่พี่คือกันล่ะเว้ยเว้าคักเนาะลูกก็ได้
เออ เว้าแฟนกันแต่
เออ โอ้ยบ่สบายปานใดแต่ว่าเงินบ่ใครมีใช้มันก็สูสีกันแล้วก็พอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามากินข้าวกับหนึ่งปลาน้ำพอเด้อ
เดี๋ยวพ่อแม่กินข้าวกับหนึ่งปลากันเด้อมามา อ่า อืมเออมากินข้าวน้ำแม่เด้อ ห้องเอาเอาตองถ้วยห้อง
อืม
อัน
สิว่าปิวติเลยไม่ตู้
บ่นี่
อืม
เดี๋ยวให้ไปตักผักใส่อ้อมๆนี่ก่อนเด้อ
เออเอาเลย โอ้ยลูกสาวมันโทรมาแล้วยิ้มปุยปุยอยู่แม่ตู้โอ้ย
โทรกับหนึ่งปลาพอดี ว่างเพิ่นก็เลยโทรมาถามข่าวแม่ว่ากินข้าวกับหยังกันนะ
อืม บ่ดีแท้เด้
แม่นแม่นมีแฟนคลับว่า
บ่ใครสบายไปเลยดอกแม่ว่าติพ่อว่าติขาดเงินใช้ว่าติเพิ่นว่าขาดเนี่ยแต่เงินใช้ว่าติ
อัน ผู้แฟนคลับผู้ลางคนเพิ่นก็ คอมเมนต์เข้ามาถามเนาะว่าตุ๊ตู่บ่อยากมากินข้าวกับพ่อกับแม่ติอยากมาอยู่ก็มาบ่ได้ช่วงโควิดจ้ะแต่กี้ก็มาเรื่อยอยู่แต่ว่าช่วงโควิดนี่
แม่น
เขาทำงานอยู่กับโรงพยาบาลมันสั่นก็
แม่นเสี่ยงอันตรายเนาะ
แม่นก็บ่อยากมาบ้าน
ก็บ่อยากให้มาปานใดก็บ่แม่นก็อยากให้มาอยู่ผู้เว้าโพดห้วยก็แม่นแต่เป็นหนึ่งพยรุ่นบ่อยากให้ลูกมาอยู่นำพ่อนำแม่พี่แล้วเนาะแต่ว่ามันมาบ่ได้หน้าที่การงาน ดูแลรักษาคนป่วยครับ มาไหมตัวเอา หม้อนั่นมาเอาถ้วยมา อืม
เอาผักลงก่อน
ผักลง
กินผักธรรมชาตินี่แหละดีแล้วพี่รุ่น
โอ้หากินยากเด้อบ่ธรรมดาเด้อนี่ผักปลอดสารพิษนี่มีตู้
แม่น นี่เปิดเอาเด้อบัด เอาสาดข้างอยู่เด้อ
อืมข้างอยู่ติ ผู้บางคนก็ ผู้เฒ่าบางคนมันก็ห่วยมักคือกันเด้นึ่งปลานิล เต็มเบียนผ้าเขา เพื่อลือพี่น้อง เอา หอมห่วยห่วยแล้วบัดนี้
หอมสมุนไพร
หอมสมุนไพรเน้นๆหนักๆเลยงานนี้มีให้ตู้จัดหนักจัดเต็ม
แม่นเอาใส่อั่นตองกล้วยกินเลยบ่เป็นหยัง เพราะว่าผักมันหลาย
ไปเตรียมแจ่วเฮา
แก้วมาตั้งพญรุ่น มาเด้อ พี่น้องแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนล่ะนึ่งปลานิล ใส่ผัก
ร่วมมิตร
แม่นผักหลายอันหลายอย่าง
มามาพี่น้องกินของกันเฮา
ผักเปื่อยดีคัก
กินกันง่าย
ผักอยู่ ทงอยู่ทาอยู่ เถียงนาเฮานี่ล่ะ
เจียวปลาร้าแมงดา สูตรผู้น้อยครับนี่ ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องแฟนครับที่ไปรุ่นว่าวันที่เจ็ดที่แปดพอดีมัน วัตถุดิบบ่ทันพร้อมปานใด ก็คอยรออยู่บ่โดนนะครับแจ่วแมงดา แต่แจ่ว ปลาแดกบองมีอยู่เนาะ
แม่ตู่ กินปลาแดกบองพญรุ่นกินแจ่วแมงดา
มาไปมามานี่ โอ้ยวันนี้
เลยดีเนาะ
เขาคือเฮ็ดเจ้าบวกอยู่ไส
เรื่องไก่เนี่ย
มันหวานของพ่อนี่
ทางใส่คนหาเอา
มันเฮ็ดกับลูกหัวกะกะอีพอใจ สาวไปกินข้าวอยู่โรงเรียนงาน
บอกว่า ได้เป่าโทรมาถามข่าว มาเด้อน่ะพิษน่ะยุด นึ่งปลานิล
อย่ากดดันเลยเด้ออยู่ทาง
ก็ดูลุงรุ่นก็เป็นห่วงอยู่เด้อ เลย แม่น
ฟังอยู่ว่าเขาเจ้าไม่เฮ็ดจังหรอกโรงพยาบาลสนามใกล้บ่อนมันอยู่
ห่วง ต่างต่างเป็นห่วงกันเนาะเพิ่นเนาะ แต่ว่าก็ ไปมาหาสู่กันบ่ได้
มีรุ่นว่าตุ๊ตู่ตัว ตุ๊ตู่มาพุ่นแล้วถึงหน้า กักตัวอยู่ศาลากลางน้ำพุ่นแล้วลูกขึ้น
ผู้ที่เพิ่นกำลังกักตัวอยู่ก็เป็นกำลังแรงใจให้เด้อ สู้ๆเด้อพี่น้องซุหม้องซุบ่อนล่ะ จักโรคอิหยัง
ผู้จังหนึ่งเทิง เขาไปกักตัวอยู่เดียวๆเนี่ยกับ ปกติมันคนย้านผีหลอกอยู่ยังวัยรุ่นอยู่โว้ย จักสิเอาอันใดดีเนาะ เอาเขาอยู่
จ้าจ้า
ยามเว้นพ่อบอกไปเด้ ยามคืนนี่ ยามเว้นบ่เป็นพ่อย้าน กำมาซั่นโอ้ยผู้ยังโพด ไปเจ้าตายเก้าปีสิบปียังยังคิดพ้ออำลำอยู่เด้ห้าสี่อย่าง ตั้งหยัง
ไปนั่นเป็นเจ้าย้านผีหลอกบ่ มาอยู่ใหม่ๆเนาะ แบกรถโยจาก ตรงหน้า <laughs> จั่งใดแบกเนาะเบิ่งความย้านของคนเนาะ
ปีหกหก ยามตะเว็นเขาเจ้าก็เว้าเนาะ
มอไซค์ก็บ่มีแนวขี่เนาะ
มอไซค์มันที่
มอไซค์
เขาเจ้าว่านี่อยู่ซื่อสวนอินทผลัมเรานี่มันเป็นป่า เขาเจ้าว่ามีผีหลอกอยู่บ่มี บ่อน พ่อเอาไก่มาปล่อยตรงหน้าอยู่รถอยู่ไก่มาปล่อย เมียคิดพ้อโอ้ยจะสิไปไสห้วยพี่แล้วแต่ซื้อเถียงนานี่พี่น้องเอ้ย แบกละทงเลย แบกรถยู้
อายุแต่กี้เจ้าแข็งแรงเนาะ
หงายท้องรถยู้ขึ้นห้วยแบกไปเลยแหล้ว
ความย้านของคน
บ่หนักปานใดเด้อ
แล้วสมัยนั้นเพิ่นนั่ง เอาไก่มาปล่อย ยามแลงเพิ่นก็สิอยู่กับเมียแม่นบ่ล่ะ
แม่น มื้อนั้นมื้อนั้นมื้อข้อยเดียวมาน่ะ ใหญ่เลาว่าบอกเลาว่าตัวน้อยส่ำกำปั้น เอามาปล่อยไว้เนี่ยมันดื้อ ก็เลยเอามา ไก่ไข่ของเขียง
สมั นั่นแม่นบ่ล่ะ สมัยนี้บ่ได้ไปขายเก็บยากเดะเพิ่นรุ่นเพิ่นมีคนมารับพ่อค้ามารับเดะ
ยี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปีตอนนี้ โลละไปขายโลละแปดสิบบาท
ขี่รถสองแถวไปติ
หกล้อ
รถสองล้อไปหลายหลายคนแม่นบ่ จะได้มีไก่จั่งซี้ก็เข้ากัน ไปขายพร้อมกันแม่นบ่
ที่ เจ้าซื้อไก่โล จักบาทสามสิบ ยี่สิบห้าสามสิบ หมู่ ห้ามสิเป็นสาวนี่ สามสิบหมู่ตัวน้อยเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบห้า ไปขายแปดสิบ
เจ้าเห็นบักบวบบ่
อืม
เปื่อยบักคักเลยเอาแหม
อืม คือกันไหมตัว
แม่แหม่มมาเด้อแม่แหม่ม กินนึ่งปลาเด้อมื้อนี้ กับน้องลีน่า
หืม น้องยังก็ไม่ตัว
น้องเดน่า
อ๋อ
น้องเดน่ามาเด้อ แต่ว่าอาจสิกินบ่เป็นล่ะเนาะนึ่งปลา
ลูกครึ่งกินเป็นบ่ปูปลานี่ เจ้าลูกอีสานนี่โว้ยของแท้ อืมอืม อืม เนี่ยหลายคำเด้อพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวอ้อยอยู่เยอรมันนะเพิ่นรุ่น
หืม
แม่ตู้ แม่ตู้กับพ่อรุ่นทีมงานอิสานบ้านดงน้อยกินข้าวบ่ได้หนูนั่งกินนำบัดนั้นพะนะ
เราว่า
แม่นหนูละดีขึ้นอ้วนพะนะบ่มีแรง
โอ้ย
ว่าจะกินหยังหนูก็สิ
สู้ๆเด้อผู้ เจ็บผู้ป่วยก็ได้ช่วงให้เซา
กินพร้อม กินแซ่บเด้ว่าจั่งซี้ นี่มื้อนี้มากินนึ่งปลาเด้อ
ตัวนี้ใหญ่
อืม
เจ้าบอกเขาบอกมันฮ้อนปานไฟ
อืม
อืม
เราก็ดีใจเนาะเพิ่นรุ่นเนาะ
ไก่พี่น้อง
มี อั่น ส่วนที่เฮ็ดให้ อั่น ผู้บ่สบายก็ให้กินข้าวได้แหมเนาะ
ได้ดีขึ้นมาสิ
ดีใจเดะเราก็เลย มีหยังเราก็เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินแบบ
กินตามบ้านเฮา
บ้านบ้านแม่น อาหารบ้านเรา แมงอิหยังเพิ่นรุ่น
หืม
แมงมุมติ ต้นน้อยแหม
นั่นตัว
มันแตกมันก็ แต่ว่ามันก็สะอาดอยู่ดอกแม่งนี่เนาะจะว่าบ่
ยังมีไหม จะได้ขอบคุณด้วยแฟนครับสมองทุกคนละครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับ สวัสดีมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคน เจริญเจริญครับ ครับ
จ้าอยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้อง